เจ้าสำคัญกับข้ามาก
เอ๊ะ
ข้าจะเหาะขึ้นไปบนสวรรค์
ฮะ น่าสนุกจริงๆ
โอ้ ข้างบนนี้มองเห็นโลกมนุษย์ได้ชัดเจนจริงๆ
เมาแล้วจริงๆลงมาเร็วอย่าให้กิ่งไม้นั่นทำใบหน้าอันงดงามของท่านเป็นรอยนะ
ไม่ข้าไม่ทำตาม
ฮะเช่นนั้นท่านก็อยู่บนนั้นไปเถอะ
จือหยวนฝ่าบาทตรวจการบ้านข้าเข้มงวดมากข้าเล่นกับเจ้าไม่ได้แล้ว
ยายท่านถึงใช้ชีวิตตามใจชอบสักครั้งไม่ได้ ในตำรามีสาวงามเหรอ แต่หากสายตาจับจ้องอยู่แค่กระดาษบางๆ จะมองเห็นโลกกว้างใหญ่ไพศาลได้ยังไง อากาศดีเช่นนี้ท่านไม่อยากขึ้นมาชมวิวทิวทัศน์วสันตฤดูของเมืองหลวงเหรอ
จือหยวน ใช้ชีวิตตามใจชอบ จะบอกข้าเอง ตอนนั้นข้าไม่ได้ปีนต้นไม้ข้าผิดไปแล้ว ข้าควรฟังเจ้า
<laughs> ท่านมองให้ชัดๆข้าคือเหรินอันเลอร์
อืม
อืม
อ๋อ <laughs> หลันอันเนอร์ข้ารู้จักเจ้าเจ้าเหมือนกับจือหยวนต่างก็ใช้ชีวิตโดยไม่ฝ่าฝืนความตั้งใจของตัวเอง แม้คืนนี้ข้าจะไม่มีงานเลี้ยง เจ้าก็ยังจะไปกับข้า <laughs>
ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ เหตุใดท่านต้องรับปากคำขอของข้าด้วยล่ะ
เพราะข้าหวังว่าเจ้า จะไปกับข้าอย่างมีความสุข ข้ายิ่งอยากให้เจ้ารู้ว่า เจ้าสำคัญกับข้ามาก ข้างกายของข้าต้องการเจ้า
จวนรัชทายาท
องค์รัชทายาทท่านไม่รู้หรอกว่าเมื่อคืนน่ะท่านปีนต้นไม้อย่างกับซุนหงอคง
โอ้ ข้าขึ้นไปบนต้นไม้เหรอ
อืม
ฮะ เฮ้ย เจ้าแน่ใจนะ คนที่ทำเรื่องแบบนี้คือข้า ไม่ใช่เหรินอันเลอร์
เอ้ย ทั้งสวนนี้ ยังมีคนที่คออ่อนกว่าท่านอีกเหรอท่านแค่ดื่มไหเดียวก็น็อกไปเลย
เหลวไหล
ไม่เหลวไหลหรอกที่พูดในเรื่องจริงทั้งนั้น
เมื่อวานก่อนงานเลี้ยงจะเริ่มข้ากำชับเจ้าให้ดูแลข้าให้ดีไม่ใช่หรือไง
อืม ตัวข้าเองยังเอาไม่รอดเลยเออเมื่อวานนี้ข้าก็เมาเหมือนกัน แล้วก็มัวแต่คุยกับย่วนฉินน่ะ
นี่
เฮ้ย
มันน่าบิดหูเฮ้ย
อะไร เออ
เฮ้ย
อืม
เหรินอันเลอร์ผู้นี้ ไม่เมาสักนิดเลยเหรอ
อ๋อพูดถึงท่านพี่อันเลอร์นางยอดเยี่ยมจริงๆไม่เพียงแต่พันจอกจะไม่เมาแต่ยังดูแลท่านที่มาหัวราน้ำเป็นอย่างดีด้วย เมื่อคืนเป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นใต้เท้าเหรินเป็นเหมือนผู้ใหญ่ ส่วนท่านนั้นเหมือนเด็กนั่งดริงเลย
ไม่นึกเลยว่าหลังจากที่ข้าร่ำสุราจะกลายเป็นคนรั่วขนาดนี้ได้
องค์รัชทายาท เมื่อคืนตอนท่านเมาสุราท่านพี่อันเลอร์น่ะฉวยโอกาสหรือไม่ หรือว่าท่านอยากให้เกิดอะไรขึ้นกับพี่อันเลอร์โอ้โห my god
พูดจาเหลวไหล
โอ้ย
ในหัวมีแต่เรื่องลามก ไปคัดตำราเจ้าหมิงเหวินเสียนหนึ่งรอบ
โอ้
ไป
เอาซะงั้น อืมก็ได้
นี่ข้าถูกเหรินอันเลอร์จัดการอีกแล้วเหรอเนี่ย อืม